ยาดมหงส์ไทย หรือที่ใครๆเรียกติดปากว่า ยาดมกระปุกเขียว หงส์ไทยค่อยๆเติบโตอยู่ในตลาดมาแล้วกว่า 18 ปี เป็นยาดมที่โดดเด่นตั้งแต่บรรจุภัณฑ์ กลิ่นหอมของสมุนไพรที่เป็นเอกลักษณ์ รวมถึงกลยุทธ์การขายที่ไม่เหมือนใคร
มีคนถามเยอะมากเลยว่าหงส์ไทย ทำตลาดเนี่ยคุณจับกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนผมต้องการจับ ทุกกลุ่ม เราต้องผลิตให้กับผู้ใช้ไม่ใช่เราผลิตตามความต้องการของเราแต่เราต้องผลิตตามความต้องการของลูกค้า
หงส์ไทยไม่ใช่ฮิตอยู่แค่ในหมู่คนไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นที่รู้จักและนิยมชมชอบในกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอีกด้วย ขณะศิลปินดังระดับโลกอย่างลิซ่า ลลิสามโนบาลวงแบล็คพิงค์ รวมไปถึงนักแสดงดังระดับฮอลลีวูดอย่างคริส แฮมเวิร์ธก็ยังติดอกติดใจถึงความหอมชื่นใจแบบไทยสไตล์ แต่กว่าที่หงส์ไทยจะมายืนณจุดที่ผู้คนรู้จักนี้ได้ ก็ต้องเผชิญบททดสอบมากมายในชีวิต ไปดูกันครับว่าเขาเจออะไรมาบ้าง
ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งเนี่ยที่ไม่ได้เรียนหนังสือแต่ผมใช้การทำงานเป็นการเรียนผมต้องการช่วยพ่อแม่ผมตอนนี้ มันก็เลยเป็นการตัดสินใจ ที่ถูกวิธีแต่ไม่ถูกสังคมกำหนด
จุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนชีวิตและค้นพบพรสวรรค์ในการขายและการพูด คือตอนที่คุณเก่งติดทหาร
20เนี่ยไปเป็นทหารและการติดทหารเนี่ยก็ไปค้นพบพรสวรรค์ เป็นนักขายพรสวรรค์เนี่ยได้มาจากไปคุมร้านค้าเล็กๆแต่เราสร้างผลประกอบการได้มากกว่าสหกรณ์200 ตารางวา
จุดเปลี่ยนสำคัญที่นำมาสู่การเป็นหงส์ไทยในปัจจุบัน คือการขายที่เข้าถึงลูกค้า
ปลดจากทหารปุ๊บไปตะเวนเป็นเซลล์เลย <laughs> ไม่มีคนรับเราก็เลยเอาวะไปรับแคบหมูน้ำพริกที่เคยขายอยู่กองร้อยดีกว่าไปตะเวนขายร้านโชห่วย นี่แหละเป็นจุดเรียนรู้ แล้วเจอว่ามันใช่ เพราะเวลาผมไปขายของนะผมก็จะคุยกับพ่อค้าแม่ค้า คือไม่ซื้อผมก็คุยแล้วสุดท้ายแล้วการค้าขายกลายเป็นมิตรภาพ
ในช่วงก่อนการเกิดการแพร่ระบาดโควิด-19 บริษัทหงส์ไทยประสบปัญหา ราคาต้นทุนวัตถุดิบพุ่งสูงนานกว่า 30 เดือน แต่ยังต้องทำต่อไป เพราะบริษัทยังมีพนักงานที่ต้องดูแลรับผิดชอบ ต้องยอมนำทรัพย์สินที่มีอยู่ไปหมุนเวียนเป็นเงินสด เพื่อนำมาดำเนินธุรกิจ
เริ่มว่าจะดีมาเจอโควิดซ้ำอันนี้คือซ้ำจริงเลยเจอของจริงเลยฮะขายทุกอย่างเลยที่แปลเป็นทรัพย์ได้ถ้าเราได้คิดว่า เราไม่สู้แต่ถ้าผ่านไป2ปี3ปีเกิดโควิดหายปุ๊บเราก็หายจากวงการไปด้วยตรงเนี้ยมันก็ทำให้เราเนี่ย ประกาศว่าเราจะสู้กับโควิด
กระทั่งในวันนี้ หงส์ไทยสามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองได้ ด้วยการบริหารจัดการแบบเงินสดหมุนเวียน และพยายามที่จะพัฒนาตัวเองให้มากขึ้น เพื่อสร้างการเติบโตในอนาคต และนี่คือ 10 ความคิดที่สร้างการเปลี่ยนแปลงในแบบของหงส์ไทย 1. ยึดหลักขยันอดทน 2. เรียนรู้จากสิ่งที่เคยผิดพลาด 3. ล้มกี่ครั้งก็ต้องลุกทุกรอบ 4. ปรับปรุงสินค้าจากคำตำหนิ 5. ไม่หยุดนิ่งต่อการพัฒนา 6. เจาะกลุ่มลูกค้าทุกกลุ่ม 7. มองวิกฤตให้เป็นโอกาส 8. ไม่ทิ้งพนักงาน 9. ไม่ทิ้งลูกค้า 10. ทำอะไรดีๆ ไม่มีวันตาย
สิ่งหนึ่งที่หงส์ไทยกำลังทำปัจจุบันเนี้ย เราต้องการเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทย ที่ประเทศไทยให้โอกาสเรามา เราจะทำแบรนด์หงส์ไทยเนี่ยเป็นตัวแทนของประเทศไทย เพื่อทำให้คนทั้งโลกเนี่ยได้รับรู้ว่าประเทศไทยมีหงส์ไทย แล้วหงส์ไทยอยู่ประเทศไทย แล้วการมีชีวิตของหงส์ไทย หงส์ไทยก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดเทียบเท่าคนไทยให้โอกาสมา